หลายคนน่าจะเคยได้ยินกันบ่อยมากๆกับคำที่เขาบอกว่าการเดินทางมักจะมีเรื่องเล่าอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันไม่ได้สวยงามสักเท่าไหร่ แต่เมื่อมีใครคนหนึ่งได้เริ่มทำการกดปุ่ม Record สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ เมื่อวันเวลาได้ผ่านไปแล้วเราได้ลองย้อนกลับมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้น บางทีมันอาจจะกลายเป็นเรื่องที่ชวนให้คิดถึง และก็อาจจะกลายเป็นความประทับใจโดยที่เราเนี่ยไม่ทันได้รู้ตัวเลยก็ได้ เหมือนกับคลิปวิดีโอคลิปนี้ที่ผมจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน และทริปนี้ก็เป็นทริป สาม วัน สอง คืนที่จังหวัดเชียงราย ต้องบอกก่อนเลยว่านี่เป็นการเที่ยวจังหวัดเชียงรายของผมเป็นครั้งแรก การมาเที่ยวในทริปนี้ก็เลยใช้เวลาในการวางแผนอยู่พอสมควร เพราะแน่นอนว่าทริปนี้ก็เป็นทริปเป็นการเก็บภาพการถ่ายภาพ สิ่งที่สำคัญมากๆนั่นคือเรื่องของการคำนวณเวลาและก็คำนวณระยะทางว่าสถานที่แต่ละที่ที่เราจะไปเนี่ยมันอยู่ห่างกันมากน้อยแค่ไหน และก็ระหว่างทางเนี่ยเราขับรถผ่านอะไรบ้าง จะทันช่วงแสงที่เราต้องการหรือเปล่า เพราะว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการขับรถอยู่บนดอยตลอดทั้งทริป สาม วัน สอง คืน
ก็คือ plan เดิมเราจะไปจังหวัดเชียงราย แต่ทีนี้เราก็จะแวะกันที่จังหวัดสุโขทัยก่อนเพราะเป็นบ้านของหนูนะครับ แล้วก็คุยกันว่าแถวสุโขทัยหรือว่าจังหวัดใกล้ๆเนี่ยมันมีที่ไหนที่น่าเที่ยวบ้าง ก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวงั้นก่อนไปเชียงรายเนี่ย เราลองแวะไปเที่ยวกันไปเก็บภาพกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ครับผม คัด
เมื่อมาถึงตำบลบ้านไร่จังหวัดสุโขทัยก็ได้พบกับบรรยากาศที่คุ้นชินมากๆ ถึงแม้ว่า วันเวลาจะผ่านไปสิ่งที่เคยได้พบเห็นหลายๆอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตของผู้คนถนนหนทาง เพราะว่าจังหวัดสุโขทัยก็เป็นอีกจังหวัดที่มาบ่อยมากๆ และทุกครั้งที่มีทริปเดินทางไปยังภาคเหนือที่นี่ก็เป็นจุดแวะพักค้างคืนก่อนที่เราจะออกเดินทาง และกิจกรรมที่ทำกันบ่อยมากๆในทุกๆครั้งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือการ มองหาสถานที่เที่ยวที่อยู่ใกล้ๆ และก็ได้ พูดคุยสารทุกข์สุขดิบกัน และก็ได้ เห็นการเล่นของเด็กๆที่นี่ เพราะว่าอยู่ในช่วงวัยที่กำลังสนุกมากๆ มันก็เป็นสีสันของบ้านอีกอย่างหนึ่ง และก็ได้ปั่นจักรยานท่ามกลางทุ่งนา ได้มีเวลาทำกับข้าวกินกัน ซึ่งบางทีการมี โมเมนต์ที่เรียบง่ายที่เป็นปกติธรรมดาของชีวิตก็เป็นช่วงเวลาที่ พิเศษมากๆที่น่าจดจำอีกช่วงหนึ่งเลยแหละครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดถ้ำระฆังนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นบันไดข้างบนนะครับ
เช้าของอีกวันซึ่งเป็นจุดสตาร์ทของการเดินทางครั้งนี้ก็เป็น เช้าที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและก็ความกังวลหลายๆอย่าง ซึ่งเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยมักจะคิดถึงบรรยากาศเหล่านี้ และก็ มักจะคิดถึงการตื่นเช้าเพื่อที่จะเตรียมตัวเตรียมเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าและก็พูดถึงแผนที่ได้วางไว้ ได้มองดู ผู้คนในยามเช้าได้เห็น ความสงบอากาศในตอนเช้าๆ และก็ รอคอยที่จะพบแสงแรกของเช้าวันใหม่
ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงห้าสิบนาทีนะครับ อากาศด้านนอกก็ตอนนี้ก็เป็น สิบแปด องศา ก็อากาศดีมาก เราขับรถออกมาจากอำเภอศรีสำโรงตอนตีห้าสามสิบห้านาทีครับ ใช้เส้นทางโดยขับผ่านอำเภอศรีสัชนาลัยเพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดแพร่นะครับ ในการไปจังหวัดเชียงรายของเราในครั้งนี้นะครับ
เมื่อได้มาถึงจุดหมายที่แพลนไว้เป็นที่แรก ก็ได้พบว่าดอยแม่สลองจังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นที่ที่เต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นภูเขาที่น่าสนใจมากๆ เพราะด้วยความสวยงามของธรรมชาติ วัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นก็มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายมากๆ และก็เป็นที่ตั้งของชุมชนที่เก่าแก่และก็สงบมากๆ เพราะว่าดั้งเดิมของชาวบ้านที่นี่ก็จะมีเชื้อสายจีน เราก็เลยได้เห็นบ้านเรือนและก็วัฒนธรรมที่ผสมผสานความเป็นจีนอยู่ และก็ข้างทางก็จะมีของพื้นเมืองที่ชาวบ้านเนี่ยมาวางจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว และที่โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของที่นี่เลยก็คือ อาหารสไตล์จีนยูนานที่ใครๆเนี่ยต่างก็แนะนำให้ต้องมาลองกัน เมื่อเราได้แวะพักแวะกินแวะเก็บภาพในชุมชนเสร็จเนี่ยจุดหมายที่สุดท้ายของวันนั่นก็คือ ที่พักสำหรับค่ำคืนแรกครับ และที่ที่เราจะไปพักกันนั้นก็คือแม่สลอง Mountain Home Resort ครับ ที่นี่เป็นที่พักที่บรรยากาศดีมากๆ วิวสวยมาก และก็ผู้คนที่รีสอร์ทเนี่ยก็ ใจดีมาก ให้คำแนะนำด้วยรอยยิ้มตลอดเวลาเลย และเมื่อแสงอาทิตย์ของวันเริ่มหมดลง ทุกๆอย่างก็เริ่มที่จะสงบลงตาม การที่ได้กินหมูกระทะท่ามกลางหุบเขา ท่ามกลางบรรยากาศเย็นๆ ก็น่าจะเป็น คำตอบของกิจกรรมสุดท้ายของวันของใครหลายๆคน เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำให้ความเหนื่อยล้าตลอดทั้งวันเนี่ย ค่อยๆหายไปได้ เมื่อเช้าวันใหม่ของอีกวันหนึ่งเริ่มต้นขึ้น เราเริ่มด้วยการกินมื้อเช้าครับ มันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ หลายคนน่าจะตั้งตารอคอยกัน แต่มันก็มีเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นครับ มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้เสมอ ถึงแม้ว่าเราจะเตรียมตัวมาดีมากแค่ไหน นั่นก็คือโดรนของผมเนี่ยตกจากระเบียงห้องพัก ผมก็พยายามบินขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าด้วยความดื้อของผมเองที่อยากจะเก็บภาพด้วยโดรนจากวิวสวยๆ ด้วยความที่ไม่อยากพลาดที่จะเก็บวิวจากที่นี่ การตกลงมาครั้งที่สองก็เกิดขึ้น แต่ก็ยังโชคดีอยู่ที่จุดตกของตัวโดรนเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันมากก็เลย สามารถที่จะเก็บกลับมาได้ครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสิบนาทีแล้วเรายังจะไปเก็บภาพที่ ดอกบัวกันนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ เพราะว่า บินโดรนตก ที่หน้าระเบียงห้องพัก แล้วมันก็ใช้การไม่ได้อีกเลย แล้วก็ จริงๆตั้งใจจะบินโดรนรอบๆบริเวณที่พักแล้วก็บริเวณตามหุบเขาแถวนี้เพราะว่ามันสวยมาก ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะมีคลิปโดรนจาก บริเวณแถวนี้ไหมนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ความตั้งใจแรกเนี่ยตอนเช้าก็คือมาเก็บภาพตรงที่สวนดอกบัวนะครับบริเวณแถวนี้ ซึ่งสวยมากๆดอกกำลังบานเยอะมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยว เก็บภาพมาฝากกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ภาพจะเป็นยังไง ไป ลุยต่อ
และจุดหมายต่อไปที่เราได้ plan ไว้นั่นก็คือดอยช้างครับ ซึ่งอยู่ห่างจากดอยแม่สลองใช้เวลาในการเดินทางอยู่ประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง เส้นทางก็จะเป็นการขับรถอยู่บนดอยตลอดทั้งเส้นทาง ซึ่งแน่นอนว่าการเตรียมกาแฟแก้วโปรดและเติมน้ำมันให้เต็มถังเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังจะไปที่พักที่ที่สองแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ ไกลมากก็ ขับรถอยู่บนเขามาสักพักแก่แล้ว เราก็ กำลังจะไปหากาแฟกินเมื่อกี้เจอร้านกาแฟข้างทาง น่าจะวิวดีอยู่นะเดี๋ยวไปดูกันครับ
ดอยช้างหรืออำเภอแม่สรวยที่ที่เราจะไปกันก็เป็นดอยที่ ขึ้นชื่อในเรื่องของแหล่งการปลูกกาแฟชั้นดีของเชียงรายครับ ใครที่โปรดปรานการเที่ยวร้านกาแฟจิบเครื่องดื่มรสชาติดีๆไปพร้อมกับวิวที่มองเห็นวิวภูเขาสวยๆบอกเลยว่าที่นี่ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญดอยช้างเนี่ยจากที่ผมหาข้อมูลมาเขาบอกว่ามีความสูงราวๆ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเลและก็ยังรายล้อมไปด้วยป่าเขาที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก มันเลยทำให้ดอยช้างเนี่ยมีอากาศเย็นตลอดทั้งปี และก็เที่ยวได้ตลอดทั้งปีอีกด้วย และก็ที่พักที่เราจะพักกันในค่ำคืนที่สองครับ ชื่อว่าอยู่การ์เด้นครับ ก็เป็น ร้านอาหารร้านกาแฟที่วิวดีมาก ที่ที่เราไปกันต่อก็คือเป็นที่อาข่าฟาร์มวิวครับ ซึ่งก็อยู่ห่างจากยูการ์เด้นประมาณ สิบ นาที ก็เดินทางง่ายมากๆเลย ที่นี่ก็จะเป็นภูเขาที่เต็มไปด้วยแกะฝูงใหญ่เลยครับ ก็เสียค่าเข้า หนึ่งร้อย บาท รับรองว่าใครที่ชอบเนี่ยได้ภาพกลับไปเยอะมากๆแน่นอน
คือจริงๆแล้วแกะก็จะไม่ค่อยเข้าหา ผู้คนเท่าไหร่นะครับ วิธีที่จะถ่ายกับแกะ แบบแกะมาล้อมตัวรอบๆเยอะๆเนี่ย วิธีก็คือต้องไปซื้ออาหารแกะครับ นี่ จะเป็นแบบนี้ฮะ นี่ แล้วเดี๋ยวดูนะ ด้านหลังก็จะมีสองตัว อยู่นะ มาแล้ว โอเค โอเค
นั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
โอ้ เดี๋ยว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 
ไม่ต้องเยอะ
โอ้ยน้ำลายเยอะเหมือนกันนะพวกเองเนี่ย
พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว โอ้โห แกะแกะแกะ
เอาเหยียบเหยียบเหยียบ
จริงๆ การเดินทางครั้งนี้เนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย ก่อนที่การเดินทางจะเริ่มขึ้นเนี่ยคาดหวังหลายๆอย่างมากกับสิ่งที่จะได้พบเจอข้างหน้า และก็หวังว่าจะให้มันเป็นไปตามแพลนที่วางไว้ แต่ก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น โดรนเกิดมีปัญหาและก็ ลืมกระเป๋าเดินทางกระเป๋าเสื้อผ้าที่ได้เตรียมไว้อย่างดี และก็ต้องไปซื้อใหม่ข้างหน้าทั้งหมด มันก็มีความเหนื่อยล้าความเฟลความผิดหวัง แต่ก็ยังมีหลายๆอย่างที่เกินคาดมากๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้พอได้ลองนึกดูดีๆเนี่ยมันก็เทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่ได้รับกลับมา เพราะมันคือสีสันของการเดินทาง มันคือโมเมนต์ดีๆที่ได้เก็บบันทึกไว้ทุกครั้งที่คิดถึงมันเมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถกลับมาเปิดดูได้อีกครั้ง และนี่คือทริป เชียงราย สาม วัน สอง คืนของผมครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ